สำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะครับ หลายท่านนะครับก็ยังไม่มีความชำนาญมากพอเท่าที่ควร การที่เราไม่มีความชำนาญไม่ใช่ว่าเราไม่เก่ง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ อะไรที่เราใช้บ่อยๆ ใช้มากๆ ใช้นานๆเป็นประจำ ทักษะย่อมเกิดอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับ ที่เราจะไม่มีความแข็งแรงในวิชาภาษาอังกฤษ แต่ทางเพจเนี่ยนะครับได้เล็งเห็นถึงจุดแข็งที่จะสามารถทำให้ผู้เข้าสอบเนี่ยสามารถเก็บคะแนนวิชาภาษาอังกฤษได้นะครับ โดยไม่ต้องกังวลอะไรมาก หรือว่าไม่ต้องกามั่วที่เรียกว่าทิ้งแนวดิ่งกันขนาดนั้น วิชาภาษาอังกฤษมีหลาย part นะครับ part ยากๆก็มีนะครับ ตรงนี้ไม่เถียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไวยากรณ์ grammar คำศัพท์หรืออะไรพวกนี้ แต่บาง part ที่เราสามารถที่จะเก็บคะแนนได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทำผิดทั้งหมด ก็คือในพวกของประโยคสนทนา หรือเขาเรียกว่า part conversation นะครับ การให้สถานการณ์ขึ้นมา คนนี้คุยกับคนนี้แล้วจะตอบยังไงณสถานที่แห่งนี้อะไรประมาณนี้ ขอบเขตไม่ได้อยู่ไกลถ้าเราโฟกัสถูกที่นะครับ แนวข้อสอบก็จะวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ คุณฝึกแค่1ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ ฝึกให้คุ้นชินนะครับว่าเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะชินเอง เวลาคุณไปเจอข้อสอบในลักษณะเดียวกันนะครับ เหมือนคุณหลับตาแล้วคุณสัมผัสอะไรแรกๆ คุณอาจจะจับผิดจับถูก เวลาคุณจับได้แล้วเนี่ยคุณสัมผัสถูกแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณต่อยอดได้รวดเร็วมากนะครับ ภาษาอังกฤษอย่าไปกลัว เดี๋ยวเราจะมาดูแนวข้อสอบนะครับ แนวข้อสอบพวกนี้เวลาสอบราชการเนี่ยจะออกบ่อยๆนะครับ จะเป็นภาคคำศัพท์นะครับ ภาพคำศัพท์ที่ใช้คำศัพท์เขาเรียกว่าคำศัพท์แฟชั่นออกเป็นประจำอะไรลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย บางครั้งเนี่ยก็ต้องแปลวิชาภาษาอังกฤษ แต่บางครั้งก็ไม่ต้องแปล ถ้าเป็นพวกไวยากรณ์เขาจะมีหลักนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก part conversation หรือบทสนทนาก็จะต้องเข้าใจความหมายนิดนึงว่าสถานการณ์ตรงนั้นน่ะเขากำลังทำอะไร และเขาต้องการจะทดสอบอะไรเรา เรามาดูในข้อที่1นะครับ ขึ้นชื่อว่า she นะฮะ แล้วก็เว้นจุดๆๆไว้ตรงนี้ no sign นะ of emotion นะครับ emotion นั่นเองที่แปลว่าอารมณ์นะครับ sign ที่แปลว่าสัญลักษณ์ since นะ <coughs> ที่แปลว่าสัญลักษณ์นะครับ นะครับ No she no sign of emotion นะแล้วเขาเว้นเอาไว้ควรจะเติมอะไรดี ตอนนี้ไม่รู้เลยนะครับว่าจะเติมอะไร แต่ถ้าเราอ่านต่อไป when ที่แบบเมื่อเมื่อไหร่ด้วย when she was ใช่ไหมครับ when she was เนี่ย was เนี่ยเป็นภาคอดีตแล้วนะฮะอันนี้ไม่ต้องอย่าเพิ่งไปจำมากนะครับ เอาเรื่องภาคสนทนาก่อน เราจะเรียนกันแบบง่ายที่สุด แบบบ้านๆพื้นๆ ไม่ต้องมีหลักการอะไรมาก ไม่ต้องมีหลักการแบบประเภทว่าโหล้วงลึกจนทำให้พวกคุณปวดหัวนะ เราจะเรียนกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง แต่ว่าเราจะได้คำตอบที่เข้าใจและถูกต้อง When she was told the bad news news ในที่นี้แปลว่าข่าว bad คุณก็รู้อยู่แล้วว่าแปลว่าอะไร แปลว่าสิ่งที่ไม่ดีก็คือข่าวร้ายนั่นเอง เนี่ยค่อยๆแปลแบบเนี้ยอาจจะใช้เวลามากนิดนึงตอนแรกๆ when เมื่อ she เมื่อเธอนะ was told นะ was told ได้บอกข่าวร้ายนะ told ที่ told talk นั่นแหละจะเป็นช่องที่2นี่เป็นถ้าจะพูดในเรื่องไวยากรณ์นี่คือภาคอดีตนะครับ แต่เขาไม่ได้มาทดสอบไวยากรณ์เราตรงนี้เราดูได้เลยเขาจะทดสอบคำศัพท์นั่นเองนะครับ เราจะใส่อะไรดีในตรงนี้ she เธอเนี่ยแสดงอาการอารมณ์ออกมาเนี่ยเมื่อเธอได้บอกข่าวที่ไม่ดีออกไปเนี่ย เรามาดูข้อ1 show จะไม่มี ed แต่นี่เป็นภาคอดีตต้องใส่ ed นะครับ show ที่แปลว่าอะไร แสดง refuse นะครับ refuse เป็นภาคอดีตหมดเลยใส่ถ้าใส่ ed นะครับจำไว้ให้ดีเป็นภาคอดีต เพราะว่า was told เนี่ยเป็นอดีตอยู่แล้วนะครับ stop แปลว่าหยุดนะ guard แปลว่าป้องกัน เราควรจะแสดงใส่คำว่าอะไรดี ถูกต้องไหม She show no sign of emotion เธอแสดงอาการที่นะแสดงไม่แสดง no เนี่ย no ไม่แสดงสีหน้าหรืออาการอะไรออกมาเนี่ย when she was told bad news เมื่อเธอได้แจ้งข่าวร้ายหรือข่าวไม่ดีไปคำอื่นๆนะ she ปฏิเสธ no of emotion มันก็ไม่เข้ากันใช่ไหม she stop ก็ไม่ยิ่งไม่เข้ากันใหญ่กาดปกป้องก็ไม่ใช่นะคำที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นคำว่าอะไร โชว์แปลว่าแสดงนะ she show นะ she show ตอบข้อหนึ่งไม่ยากนะครับ สอนแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องคิดมาก เราจะเอาคะแนนนะครับ ถ้าเกิดต้องการที่จะให้แกร่งมากขึ้นก็ไปเรียนไวยากรณ์แกรมมาเพิ่มเติม หลังจากที่เราประสบความสำเร็จกับสนามสอบนะครับ นั้นๆแล้ว ณเวลานี้การติวกับการเรียนไม่เหมือนกันนะครับ เรียนคุณต้องเรียนมาก่อน เรียนปูพื้นอย่ามานั่นเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ติวเนี่ยติวเพื่อต้องการคะแนนเท่านั้นนะครับ รู้หลักเฉพาะว่า เรื่องที่โฟกัสเราจะมาฝึกทำข้อสอบกัน ข้อ1นะครับ ตอบคำว่า show นะครับ รบกวนจำคำศัพท์นะครับ refuse ปฏิเสธ stop แปลว่าหยุดแล้วก็ guard นะครับ เคยได้ยินไหมครับ Royal Horse Guard นะครับทหารม้ารักษาพระองค์ ต่อไป ข้อที่ 2 have ผมอาจจะอ่านแบบภาษาอังกฤษนิดนึงนะ ตอนแรก ๆ เดี๋ยวผมจะค่อยแกะให้ have a new teacher have a new teacher I ก็คือเรียกแทนตัวเอง have ที่แปลว่ามี a new มีแค่อะไร อะไรใหม่ teacher ที่แปลว่าครู ฉันมีอะไร ครูคนใหม่ ฉันมีครูคนใหม่ อะไรประมาณนี้ A นะ A พูด I have a new teacher มีครูคนใหม่มาคนนึงนะอะไรประมาณนี้นะ คุยกับ B B ก็อ้าวโอ้เหรอ แล้ว B จะต้องถามอะไร A เนี่ย A ถึงตอบว่า oh well she has long dark hair she has have กับ has เนี่ยเหมือนกันแปลว่ามี แต่ has เนี่ยจะใช้กับประธานที่เป็นอะไร ภาคเอกพจน์ ส่วน I นะครับ they นะ we พวกนี้ประธานพหูพจน์มากกว่าหนึ่งแปลว่ามีเหมือนกันจะใช้ have นะครับ รบกวนจำง่ายๆก่อน เราจะจำกันประมาณเนี้ย she has เธอมี long ที่แปลว่ายาว hair ก่อน hair ผมยาว ผมสีอะไร สี dark dark ก็คือสีคล้ำๆนะ สีมืดๆ dark hair อะไรประมาณนั้น dark เนี่ยมาขยาย hair ผมยาวๆนะ ผมเธอสีน้ำตาลนะ อะไรสีน้ำตาล eyes brown ตาสีน้ำตาล and very beautiful ทำไมเธอสวยมากๆ ก็คือ ประมาณว่า A เขาก็บอกว่า โอ้โหเขาคุณครูคนนี้ผมยาวนะ ตาสีน้ำตาลแล้วก็สวย เพราะฉะนั้น B เนี่ยเขาโอเนี่ยเขาควรจะถามอะไร A ดี ข้อ 1 What is she ไม่ใช่เลยไอ้หนึ่งเอ้ย she แปลว่าอะไร เธอทำงานอะไรทำอาชีพอะไร แล้วไปตอบว่าผมยาว เกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวนะครับ ต่อไปข้อ 2 What does she look like What does she look like does เนี่ย do กับ does เนี่ยเหมือนกันใช้คำนามที่เป็นเอกพจน์และพหูพจน์นะคุณไปศึกษาต่อได้ คุณอาจจะสงสัย have ก็แปลว่ามี has ก็แปลว่ามี ตอนนี้มันเป็นการใช้ระหว่างในเรื่องของนามเอกพจน์พหูพจน์ไม่ได้ยาก do กับ does ก็เหมือนกัน ใช้ในรูปของเอกพจน์พหูพจน์ she เนี่ยผู้หญิงคนเดียวก็ต้องใช้ does นะ What does she look like แปลว่าอะไร เธอมีลักษณะยังไง เธอเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย ถึงได้ตอบว่า well, she has long dark hair, brown eyes and very beautiful นะ เธออะไรประมาณนี้ ผมยาวตาสีน้ำตาลสวยมาก ข้อที่ 3 What does she like? like ที่แปลว่าชอบ เธอชอบอะไร ก็ไม่ได้เกี่ยวเลยกับคำตอบ สุดท้าย Who is she? เธอเป็นใคร ก็ไม่ใช่ เพราะเขาบอกแล้วว่าเป็นครูนะครับ ไม่ยากข้อสอบพวกนี้ ค่อยๆฝึกทำ คุณทำแบบเนี้ยทำติดต่อกันทั้ง 15 วัน 20 วัน หรือ 5-6 วันแบบติดติดติดต่อกันเลยนะ เดี๋ยวคุณจะเริ่มซึมซับนะครับ ซึมซับ หรือคุณอาจจะมาฟังแบบเนี้ย คุณไม่ฟังคุณไปฟังเฉลยเองในข้อสอบที่เราจัดส่งให้ ข้อสอบที่จัดส่งให้มีการเฉลยเป็นภาษาไทยกำกับแบบนี้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้คุณรู้สึกอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวสับสน มีไทยกำกับคุณก็เรียนคู่ขนานไปเลย เพราะฉะนั้นข้อที่2เนี่ยจะตอบข้อ 2 นะครับ What does she look like นะ เป็นอย่างไรนะ look like เหมือนยังไง เป็นยังไง ต่อไปปัญหาสอบข้อที่ 3 Kevin Kevin use แปลว่า use แปลว่าใช้ calculator ถ้าอ่านแบบไทยๆ calculator ก็คือเครื่องคิดเลข เอาละนะครับ เขาบอกเควินได้ใช้เครื่องคิดเลข to สำหรับอะไรอ่ะ the number ตัวเลขฮะคำศัพท์ไม่ยากพวกนี้ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก แต่คุณไม่ต้องคิดมาก คุณแปลคำศัพท์ง่ายๆไป คำศัพท์พวกนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยคุณปะติดปะต่อแล้วคุณจะแข็งแรง ผมยืนยันเลยคุณฝึกทำอะไรบ่อยๆ มากๆ จากเบาไปหาหนักเดี๋ยวคุณเก่งนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ฝึกเลยเนี่ย แล้วคุณมาเขาเรียกว่าอะไร มาหยิบสดเอา 2 วันสุดท้ายก่อนสอบ คุณจะยิ่งปวดหัว ปวดหัวเสร็จแล้วจะทำให้คุณไปกดดันวิชาที่คุณเตรียมตัวมาด้วย ภาษาอังกฤษเนี่ยหยิบขึ้นมา ไม่ได้หยิบมาอ่านนะครับ หยิบมาฝึก ภาษาอังกฤษต้องฝึกอย่างเดียว ฝึกทำข้อสอบ แล้วที่โดยเฉพาะข้อสอบที่มีคำศัพท์แปลให้ประโยคแปลให้ มีการสรุปให้เป็นภาษาไทยภาษาของเราเอง คุณจะยิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นเลย เวลาหาแนวข้อสอบให้หาแบบนี้นะครับ ในตรงนั้น และเสร็จแล้วคุณก็ไปประเมินผลไอ้ข้อสอบที่ไม่ต้องมีเฉลยแบบอธิบายละเอียดที่มีแค่เฉพาะเฉลยช้อยว่าข้อนี้ผิดข้อนี้ถูก เนี่ยทำสลับไปสลับมานะในคอร์สเนี่ยกำลังพลที่สอบในทหารประทวนเลื่อนฐานะขึ้นไปเนี่ยเป็นนายร้อยเนี่ย ผมจะคุยกันในคอร์สเสมอให้เขาฝึกภาษาอังกฤษ เขาจะทิ้งกันด้วยวิชาภาษาอังกฤษนะครับ วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยจะทำให้เขามีคะแนนที่ค่อนข้างเหนือคู่แข่งอาจจะไม่มาก แต่ว่าอย่างน้อยข้อเดียวก็ทำให้สถานภาพจากนายสิบเป็นนายทหารได้ เหมือนกันบุคคลพลเรือนที่จะสอบเข้าเป็นนายสิบหรือเป็นนายทหาร คุณมาเริ่มจากตรงนี้นะครับ แล้วเราจะค่อยๆยกระดับยกระดับไปเรื่อยๆเรามาต่อกันเควิน Kevin use a calculator เครื่องคิดเลขนะครับ to เรามาดูคำศัพท์กัน ข้อที่ 1 cut down ข้อที่ 2 add up ข้อที่ 3 clutter up และข้อที่ 4 tidy up เห็นไหมเควินใช้เครื่องคิดเลขเพื่ออะไร cut down ตัดออก the number ได้ไหม ตัดออก ไม่ได้ใช้คำว่าตัดไม่ได้ต้องใช้คำว่าลบ cut นี่แปลว่าตัดเหมือนตัดกรรไกรนะครับ ตัดกรรไกรนะครับ ถ้า remove เนี่ยลบออกนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 add up add up แปลว่าบวก ความน่าจะเป็นมาแล้วนะครับ to add up the number ข้อที่ 3 clutter up รวบรวม ไม่ใช่ ไม่ใช่รวบรวม เครื่องคิดเลข ใช้คำว่ารวบรวมตรงนี้ไม่ได้นะครับ และข้อที่ 4 tidy up ทำให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นคำตอบที่เหมาะสมในที่นี้ก็คือข้อ 2 บวกนั่นเอง เครื่องคิดเลขเอาไว้บวก ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ รีรีชื่อคนนะครับ บางทีคุณสับสนอ่านรีมันแปลว่าอะไรใจเย็นๆใจนิ่งๆ มันไม่มีคำแปลบางทีเป็นชื่อคนเขาเรียกรีรีก็ชื่อคุณ ชื่อของคน and วัฒนา วัฒนาก็ชื่อของคนก็คือรีกับวัฒนาเนี่ยรี and และวัฒนา are แล้วใช่ไหมครับ ถ้ารีคนเดียวใช้ is ถ้า are เนี่ยมากกว่าหนึ่งเป็นพหูพจน์ ดูให้ดีนะครับคำกริยาพวกนี้ใช้ is am are อะไรพวกนี้เนี่ยค่อยๆ ฝึกไปแบบนี้ อันนี้ไม่ได้ดูถูกกันนะ นี่เราพูดกันตรงๆว่าถ้าเราไม่มีทักษะแล้วเรามาเริ่มฝึกเนี่ยผมก็ต้องฝึกแบบนี้แหละสำหรับคนที่มีความรู้แตกฉานแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คุณสามารถข้ามตอนพวกนี้ไปได้เลย แต่สำหรับคนที่ต้องการจะฝึกเพื่อได้คะแนนสอบเนี่ย คุณก็ต้องเปิดใจ Lee and วัฒนา are on the double decker in London Double decker ไอ้ double decker เนี่ยผมได้แปลให้แล้ว double decker เนี่ยคุณเคยเห็นไหมเวลาฟุตบอลอังกฤษเขาแข่งเนี่ยเขาจะมีรถบัสที่เป็น 2 ชั้นไว้แห่ใช่ไหมแล้วมีดาดฟ้าขึ้นไปยืนกันน่ะเนี่ยเขาเรียกว่า double decker รถบัส 2 ชั้น แล้วก็อยู่ในลอนดอนนะครับสองคนเนี่ยเขาอยู่ในไอ้รถบัส 2 ชั้นตรงนี้แหละ This the bus has conductor รถคันนี้มีเจ้าหน้าที่ขายตั๋วนะครับ but ที่แปลว่าแต่นะแต่ทำไมแต่ลีกับวัฒนา do not see him เป็นรูปปฏิเสธ see ที่แปลว่าเห็น do not see แปลว่าอะไร him นี่แทนใคร แทน conductor นะครับ เป็นสรรพนามแทน conductor เจ้าหน้าที่ขายตั๋ว but Lee and วัฒนา do not see him เขาทำไม เขามองไม่เห็น เขามองไม่เห็น เขาขึ้นรถมาแล้วเขามองแสดงว่าเขาเพิ่งขึ้น แล้วเขามองไม่เห็นคนขายตั๋วลีก็เลยถามเพื่อนเขานั่นแหละ ถามวัฒนา where is นะครับ where is the conductor วัฒนาก็ตอบว่า I think he must be ฉันคิดว่าเขาน่าจะอยู่ตรงไหนมากกว่า นึกภาพตาม นึกภาพตามเพิ่งขึ้นรถมารถมีสองชั้น second floor ห้องที่สองหรือว่าชั้นที่สอง floor แปลว่าห้องก็ได้ ถ้าอยู่ในชั้นเดียวกันในห้องถัดไป ห้องโดยสารถัดไป in เขาบอก in the second floor อยู่ข้างในเขาก็ต้องมองเห็นอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ใช่ ข้อที่ 3 on the second floor เขาไม่ได้เรียกแบบนี้อยู่ข้างบนชั้นที่สองข้อที่ 4 over the top deck อยู่เลยหลังคาอยู่เลยขึ้นไปอีก มันไม่ใช่นะครับ เลยทะลุหลังคาขึ้นไปทะลุชั้นบนสุด ถ้าเขาบอก on the top deck อยู่ชั้นบนนี่คำว่า on the top deck top ที่มาชั้นบน top deck on อยู่บนชั้นบนนะครับ รบกวนจำนะถ้าไปเจอข้อสอบข้อนี้ on the top deck นะครับ